Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนในวันนี้ พบกับผมช่อง Feecrypto ช่องที่จะมาวิเคราะห์กราฟ มาเสนอคิดมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ไม่ได้มาแนะนำการลงทุน และไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนมาเทรดตามนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 นะครับ เดือน 11 เวลาประมาณ2ทุ่มครึ่งที่เวลาที่ผมกำลังอัดอยู่ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผู้ติดตามครบ 2,000 คนเมื่อไหร่ ผมจะมาแจกเหรียญเหรียญหนึ่งทันทีนะครับ แต่อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ ผมจะมาแจกเฉพาะคนที่คอมเมนต์เท่านั้น แล้ววันนี้มีข่าวสาร BTC มาอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆกับ Ethereum นั่นเอง เนื่องจากหายไป 1 วันผมอาจจะไม่ค่อยสบายนิดนึงนะ โอเค มาดูสภาพตลาดกันเลยก็โอ้โห เขียวขจีแบบแสบเขียวแสบตานะครับ ก็ BTC อยู่ที่ 61,900 นะ บวกประมาณ 2.6% Ethereum ก็บวกเหมือนกันนะ อยู่ที่ 4,300 ADA bnb โอ้โห แบบเขียวทุกตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลอัปเดตกันนิดนึงดีกว่านะครับ นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ BTC นะ ใน Twitter ทวิตหนึ่งของคนคนนี้นะครับเขาบอกประมาณว่าทิศทางของ BTC เนี่ยมันน่าจะเติบโตเหมือนกับทองนะ เหมือนปี 2017 เนี่ยดูที่มันเติบโตยังไงเนี่ยเขาให้ดูทิศทางไว้นะ เพื่อนๆก็ลองดูไว้นะ ประมาณนี้ดูเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่ง อันนี้ก็เป็นกราฟที่ผมเคยให้ดูไปแล้วนะ คือมันจะแบบทำเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งนะคะแล้วก็ตอนนี้เราเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว แล้วเขาบอกว่ามันจะเติบโตไปประมาณนี้ ก็คือ BTC ประมาณ 200,000 นะ200,000 ดอลลาร์นะครับผม USD โอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหมเอ่ยเขาก็บอกว่า RSI เนี่ย RSI ของเดือนนะ มันจะทำแบบนี้ทุกๆ รอบ ทุกๆ cycle ประมาณนี้แบบ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ใกล้เคียงเลย มันยังต้องขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสจะเติบโตได้อีกไกลเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้แบบเหมือนเป็น volume ครับ Market Cap อะไรแบบนี้ คือโอ้โห มันมโหฬารมากๆเลยนะ ตอนนี้มันเพิ่งอยู่ต่ำเตี้ยเรียดินเองนะ เพื่อนๆก็รอดูว่าเติมกาวกันเอาเองนะครับ ผมไม่ได้มาเติมนะครับผม <laughs> โอเค นี้ก็เป็นBinance ก็จะ list เหรียญนะ น้องน้องหมาที่ทุกคนชอบคอกันนั่นเองก็เป็นคู่น้องหมาไปเลยนะครับ รับเลี้ยงไป2ตัวเน้นๆไปเลยนะครับแหม แล้วก็เป็นข้อมูลของ Plan B นะครับ เขาบอกว่ามันก็ถูกมา 3 เดือนแล้วนะ เดือนล่าสุดเนี่ยคือไอ้กราฟเดือนเนี่ยก็ปิด all time high ไปแล้ว ซึ่งมันอาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยประมาณ 3% แต่เขาก็ยังคงมองเหมือนเดิมนะที่ 98,000 นะดอลลาร์นะโอ้โห สุดปังอลังการ ซึ่งสิ้นปีนี้อยู่ที่ 135,000 โดยประมาณนะ 50,000นะ โอเคครับผมแผน B นะครับ ใครที่มองตามแผน B หรืออาจารย์ท่านไหนก็แล้วแต่ก็พิจารณากันเอาเองนะครับ อันนี้ผมเพียงแค่หาข้อมูลมาให้ดูนะครับ โอเค แล้วเรามาดู Fear and Greed Index ก็โอ้โห ยังคงมีความโลภกันพอสมควรเลยนะครับ ก็โลภกันทุกคนเลย รวมกระทั่งผมด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ผมเอาข้อมูลมาให้ดูประมาณว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูไอ้เดือน November เนี่ยหรือเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ของทุกๆปีเนี่ยตั้งแต่ 2013 เนี่ยดู 2013 เนี่ย บวกมา 400% นะ แล้วก็เริ่มบวกมาลดลงนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ถือว่าเยอะนะครับ ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นเองที่มันติดลบ แต่ไอปี 2020 เนี่ยบวกไปตั้ง 40% นะฮะ และเรามาลุ้นเดือนนี้กันนะว่ามันจะบวกเท่าไหร่ ซึ่งโดยรวมเนี่ยมันบวกค่อนข้างเยอะกว่าติดลบสำหรับเดือนนี้นั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆจับตาดูเอาไว้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วผมก็เอามาให้ดู ซึ่งเหมือนเมื่อวานนี้เหมือนจะมีโดน liquidate ขา long ไป ประมาณนึงอะฮะ ประมาณนึง ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็คงมีคนแบบว่า แบบกลัวๆเล็กๆน้อยๆก็แบบ panic sell อะไรแบบนี้นะ ใช่ครับผมประมาณนั้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า อ๋อเนี่ย คนก็ยังเปิด long กันค่อนข้างเยอะอยู่เลยนะครับ เนี่ย ประมาณ 64% นะ ส่วนใหญ่ก็คือ ยังมองไปในทิศทางที่บวกอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ Altcoin Season สักทีนะก็ยังอยู่ที่ 53 ไม่ขึ้นไปสักทีนะโมโหแล้วนะครับเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเรามาดูข้อมูล on chain กันดีกว่านะ คือนี้ก็เป็น BTC ของเมื่อวานนั่นเองก็ยังมีคนโอนเข้ามานะ เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่เยอะมันไม่สมเหตุสมผลกับการดึงออกไปเลยนะครับ ถ้าจะมองว่ามองลงนะสำหรับผมนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู Ethereum เนี่ยผมถึงได้บอกว่ามันน่าสนใจก็คือ Ethereum มันถูกดึงออกไปอยู่ตลอดเวลาเลย มันลงสวนทางกับราคาขึ้นเนี่ยมัน คือผมก็เลยบอกว่ามันน่าสนใจนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็ใน Ethereum 2.0 ก็ยังมีแบบมีคน stake แบบ ไม่จบไม่สิ้นนะแบบขึ้นมาตลอด stake เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดอะไรแบบนี้ all time high อยู่ตลอดเลยนะครับ มันก็เลยค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ Ethereum ใน Q4 นี้นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกราฟกันดีกว่า ผมได้บอกไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ผมมองประมาณว่าเนี่ย pattern กราฟน่าจะวิ่งประมาณนี้ เรามาจบที่ประมาณ 73,000 ของผม หรือสัก 72,000 ก็ได้71,000 ก็ได้ ผมมองว่ามันน่าจะวิ่งประมาณนี้ คือตอนแรกเนี่ยมันลงมาประมาณนี้แล้วหลายคนก็อาจจะ panic แล้วก็กลัวมันลงมา ซึ่งผม ผมดูจากข้อมูลนะครับ ผมไม่ได้แบบมานับกราฟนะนับ wave นะครับ ซึ่งมันก็แบบมีของน้อยแล้วมันจะลงมันก็แปลกๆยังไงอยู่นะสำหรับผม ผมก็เลยมองประมาณนี้แล้วผมก็เลยไอ้ตีกรอบ สีแดงๆไว้เนี่ยนะครับ ซึ่งว่ามันเป็นกรอบแนวรับแนวต้านที่สำคัญที่เราควรจะผ่านไว้ให้ได้ แล้วก็ควรจะยืนให้ไหว ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็มาแบบ เห็นไหมครับ มันมา test ว่าเอ๊ะ เอาไงดีจะลงดีไหมเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เอ้ยขอขึ้นไปหน่อยนะอะไรแบบนี้ อ่าฮะแล้วเราก็รอจับตาดูไว้นะครับ ซึ่งผมมองว่า volume ที่เข้ามาแท่งนี้มันก็ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วเดี๋ยวเรารอดูว่ามันจะยืนไหวไหมนะฮะแล้วจุดที่น่าสนใจจุดต่อไปที่เราควรจะจับตาว่าควรเข้าไหมผมก็มองว่าเป็นบริเวณนี้นั่นเอง หรือราคาราวๆประมาณ 61,800 ถึง 62,000 แล้วกันนะครับ คือเป็นราคาที่ มีโอกาสที่จะขึ้นกลับไป test 68,000 เลยทีเดียวถ้ามันผ่านจุดนี้ไปได้สำหรับผมนั่นเองนะฮะ โอเค ผมก็ยังมีมุมมองแบบนี้อยู่นะครับ แต่ถามว่ามันจะลงได้ไหม ซึ่งมันลงมา test ได้ถึงบริเวณนี้นะครับ คือเพื่อนๆเห็นไหมครับ เส้น MA 200 มันจะมาประจบเหมาะกันพอดี ถามว่ามันเป็นได้ไหม มันเป็นไปได้อยู่แล้วครับ ที่มันจะลงมาบริเวณ59,000 หรือ 58,500 อะไรแบบเนี้ยโดยประมาณนะครับสำหรับ BTC ผมก็ยังมีมุมมองประมาณนี้อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะลงไม่ได้นะ ผมแค่ให้จับตาดูไว้นะครับ ซึ่งของมันเหลือน้อยมากเต็มทนแล้วนะฮะแล้ว volume แท่งนี้เข้ามาอีก ผมก็มองว่า มันอาจจะยืนไหวก็ได้ แต่ถ้ายืนไม่ไหวก็มีโอกาสลงมา test ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะสำหรับผมนะครับ โอเคนะครับ เรามาดู Ethereum Ethereum ผมได้ตีไว้ประมาณนี้ วิ่งมาใน flag แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับแล้วมันขึ้นแล้วมันลง แล้วมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็เด้งลง เด้งขึ้น วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แบบนี้ เราจะทำให้เห็นภาพนะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มันวิ่งประมาณนี้ครับ เนี่ยปึ๊บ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  วิ่งอยู่ใน flag แบบนี้นะครับผม ซึ่งเป้าหมายมันไปที่ไหนเหรอเราก็ลองวัดเป้าหมายมันดูนะครับ ก็คือการวัดจากฐานแบบนี้ ผมก็เอาไปที่จุดเบรกแบบนี้ ซึ่งมันจะอยู่ที่ target บริเวณนี้ที่ผมตีไว้เส้นสีน้ำเงินพอดีที่ราคาราวๆประมาณ 4,700 ละกัน เอาแบบเผื่อๆไว้นะครับ แบบนี้แล้วกัน แบบนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับ Ethereum ผมก็ยังมีมุมมองประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีผิดแปลกอะไรไปนะครับเนี่ยมันก็เป็นเป้าเลขหนึ่งที่ผมได้ตีไว้เมื่อนานมาแล้ว ผมก็ยังคงมีมุมมองเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ถ้าจะมองแบบ เป็นแท่งเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดว่ามันแบบมา test นะครับผม ซึ่งถ้ามันจะลงมาสัก 4,300 มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ถ้าจะลงมา test สำหรับมุมมอง Ethereum ผมก็มีประมาณนี้เพื่อนๆลองสังเกตดู เวลามันลงมาแบบนี้เห็นไหมครับ ยึกยึกยือมันเบรกขึ้นไปมันก็จะลงมา test คือมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ ประมาณนี้เพื่อแบบหาแรงขึ้นต่อหรือแบบว่าเฮ้ยกูจะลงดีไหมอะไรแบบนี้นะครับผมปรากฏว่าเอ้ยขอขึ้นละกันอะไรแบบนี้ ผมก็ยังมีมุมมองเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลยนะครับยังไงก็ ผมมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วก็จะมีเกี่ยวกับ เรื่องเหรียญ NFT อะไรประมาณนี้มาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะฮะก็รู้สึกว่าเป็นกระแสกำลังมาแรงเหลือเกิน ก็คงจะต้องมาอัปเดตกันสักหน่อยแล้วนะครับ ก็ เป็นข้อมูล on-chain ซะส่วนใหญ่นะครับของผมไม่ได้มานับ wave นับกราฟให้เพื่อนๆดูนะผมไม่ได้มีความรู้ด้านนั้นสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์หรือ พูดคุยได้ที่ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยนะครับ ถ้าผู้ติดตามครบ 2,000 คนเมื่อไหร่จะมาแจกเหรียญเหรียญหนึ่งฟรีทันทีสำหรับคนที่คอมเมนต์เท่านั้นนะ ต้องมาคอมเมนต์นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอาจจะมีพูดผิดพูดถูกหรือข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ยังไงคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลย ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น ยังไงก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมันผมนะครับ ก็ขอบคุณที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆในวันนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆอีกนะครับ และเจอกันใหม่ครับผม ขอให้ได้ตังค์ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย